<coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Free Fire นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายเช่นเคยนี่ก็จะเป็น คลิปใหม่อีกแล้วที่ไม่ใช่คลิปเก่า โอเค เดี๋ยวไปหาคนก่อน เราจะมาเล่นแบบ เป็นไงโอ้โห เหมือนเขาจะยิงหัวเรานะ แต่เขาไม่โดนแต่เราก็ อ่อนให้หน่อยแล้วกัน ในเมื่อเขาอยากยิงหัวเรา เดี๋ยวเราปาระเบิด เอ้ย จะหนีไปไหนเนี่ย ขอยิงหน่อยสิ คนนี้น่าจะตึงอยู่นะ มันพยายามที่จะยิงหัวเรา แต่เขาก็ยิงไม่ตึงหรอกครับ เราต้องเอาให้ได้เลย คลิปนี้ไม่ชนะเราก็ไม่ลงนะจำไว้ เป็นไปได้ ก็ขอโดนหัวก็ดี หนีไปไหนเนี่ยครับ นั่นไงเห็นละ หนีเก่งเหลือเกินนะคนเนี้ย รอเลยจังหวะเนี้ย นี่ไงมาละ อัดตัวอัดตัวดีอัดตัวแม่งเลย ยิงหัวไม่เป็นอัดตัวดีกว่านะ อัดตัวก็ตายนะครับผม มา โอ้ยหมอกก็มาอีกทีเนี้ยไม่รู้จะทำไงละ โอ้ยยิงเจ็บคือกันนะเนี่ยยาเขาน่าจะเหมือนนะยิงนั่นเดียวตายเลย ที่ตรงนั้นเปล่าวะ แกนสองครับ มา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  เราจะไม่พูดมากนะเรายิงอย่างเดียว ตายไปเลย ยิงจนหมดแม็กอะค่อยตายคิดดูถ้าไปเล่นหมด 4v4 ยิงหมดแม็กก็ โอ้นานเด้อ ก็จะนี่ ถ้าปืนมันไม่มีมันหมดแม็กก็พากันชนะตายห่า ไม่มีการรีโหลดอะ มาเราจะยิงเข้าใส่ให้เลย อุ้ยมันก็จะเอาจริงนะ เจ้าเอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โห ตายเลยเรา เขาน่าจะเอาจริงนะดูดิเลือดเหลือน้อยเดียวเอง เจ้าเอาจริงได้สำนีละ แล้วเขาจะไป ทางเดิม นี่จกปืนออกมารอเลยยิงแม่งเข้าหัวไม่เข้าหัวนะไม่เข้านะ โอ้โหเจอเลยหลัง ปาระเบิดแสงหิมะ เฮ้ยมาแล้วบายเอาใจเย็นหนู เอาตายอะไรวะ เอากูซ้ำๆอีกกูไปได้ซ้ำเด้อกูไปได้ซ้ำ โอ้ damage เรา 1,400 เอ้ย 1,443 1,043 โอ้ยปืนในแนวนี้ไม่ค่อยชอบเล่นเลย แต่ว่าก็จัดตัวมันตี ไงล่ะขมอน นี่ไงล่ะขมอน โอ้โห ขอโทษนะ เจ้านอนตายเป็นอึ่งเลย คลิปนี้ไม่มีการอัดหัวเลยนะ คลิปนี้อัดตัวนะครับ เราตั้งชื่อคลิปว่าหมาป่าเดียวดายอัดหัวทั้งคลิป มาดิ ตาสุดท้ายแล้ว จะได้จบๆ คลิปมันจะได้จบๆไป ออกมา ตายซะ ไม่ออกมาก็ตายนี่เลย